เวลาของข่าวบันเทิงกับ Entertainment News และดิฉันวีรันพัฒน์อินทมาค่ะ นักร้องสาวรัดเกล้าอมรดิตนะคะ ร่วมโชว์พลังเสียงในงานเปิดตัวหนังแอคชั่นภาคต่อสุดฮิต James Bond 007 SPECTRE ที่พร้อมจะเข้าฉายให้แฟนหนังได้ดูกันแล้วล่ะค่ะ
Until you say there be no more goodbyes. See it in your eyes.
นักร้องสาวรัดเกล้าอมรดิตนะคะขึ้นโชว์พลังเสียงในเพลง Tomorrow Never Dies เพลงประกอบหนังแอคชั่น James Bond 007 ในภาค Tomorrow Never Die นะคะเมื่อปี 1997 เป็นการอุ่นเครื่องค่ะ ก่อนที่โอโอราริกนะคะผู้ชนะจากเวที The Winner Is จะพาแฟนหนังนะคะเข้าสู่โลกของสายลับอย่างแท้จริง ด้วยการร้องเพลง Writing on the Wall ซึ่งเป็นเพลงประกอบเจมส์บอนด์ภาคใหม่ล่าสุดอย่าง SPECTRE ในงานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ SPECTRE 007 Thailand Gala Premiere ที่จัดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยงานนี้นะคะก็ยังได้เอมสาธิดาค่ะ นักร้องมากความสามารถจากเวที AF แล้วก็เมจกาสุดพิชยางกูลนะคะผู้ประกาศข่าวสาวมาร่วมพูดคุยถึงประสบการณ์สุด exclusive ที่ได้เข้าสัมภาษณ์นักแสดงแล้วก็ผู้กำกับ พร้อมร่วมชมหนังเรื่องนี้ครั้งแรกในโลกที่ประเทศอังกฤษค่ะ
สิ่งที่สัมผัสได้คือดาราทุกคนอยากจะให้คนไทยมาดูหนังเรื่องนี้มากๆนะคะ ก็ไม่อยากจะ spoil คือหนูได้ดูแล้วที่นู่น จะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างจะนานแต่ว่าสนุกทุกตอน โดยเฉพาะฉาก opening scene เป็น action scene ที่มันมากๆค่ะ
ก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณทางโซนี่มากนะคะที่ ให้เกียรติพี่ได้มาร้องเพลงธีมเจมส์บอนด์สองภาคนะคะเพราะว่าก็ติดตามเจมส์บอนด์มาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็เรียกว่าดูพระเอกมาแล้วหลายคนก็ประทับใจภาพยนตร์เรื่องนี้มาก ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่เป็นแฟนเจมส์บอนด์อยู่แล้วก็ไม่ควรจะพลาดสำหรับท่านที่ เรียกว่าชอบหนังแอคชั่นนะคะก็ไม่ควรจะพลาด SPECTRE เลยโดยสิ้นเชิง
SPECTRE 007 องค์กรลับดับพยัคฆ์ร้ายนะคะนำแสดงโดยแดเนียล เครกถ่ายทอดเรื่องราวภาคต่อค่ะ หลังจากที่บอนด์ได้รับข้อความปริศนาจากอดีต เขาจึงต้องตามล่าหาความจริง จนได้พบกับองค์กรลับสุดร้ายที่มีชื่อว่า SPECTRE พร้อมเข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
The author of all your pain.